เบอร์เกอร์แหนมหมูนี่ พริกแดง พริกเขียว กินง่ายๆ คลิปนี้ กินแหนมหมูกับข้าว แกมบักพริก นี่ กินแหนมหมูกับข้าวครับ ที่อยากแหนม เอากินน้ำไปเนาะครับ มาเด้อ แหนม ใส่น้ำปลาใส่ ข้าวฮ้อนๆ กับน้ำปลา โคตรแซ่บอะ ลองหมูเข้าไป กรอบ กรอบนุ่ม พอดีครับ บ่คาว ครับ ใส่ ถึงครับ นี่แหละถูกต้อง ถูกต้องดีๆ หากินครับผม ง่ายๆ ข้าวเจ้า ข้าวสวยเรานี่แหละครับ นี่แหนม สะอาดสะอาดหลายครับ นำเซเว่นกับหลายหลายครับ ยี่ห้อใดก็แล้วแต่ แล้วแต่คนมักนะครับเด้อ เบอร์เกอร์แหนมหมูนี่ ของอ่อนแล้วแบบ หยอดน้ำปลา แหนมครับผม กลืนลงไปครับ อากาศร้อน ถ้าแบบเขาให้พริกอัดมากเสีย พริกโปะลงไป เบอร์เกอร์แหนม ขอบคุณนะครับที่ทุกคนที่แบบกดติดตาม ฝากคอมเมนต์แหน่เด้อครับ กำลังใจกันเด้อ หากินข้าวกินน้ำเมนูง่ายๆ แบบนี้ ติดตามกันต่อครับผม ขอบคุณครับ